ครับ สวัสดีครับบ่าวเส Channel ครับ
สวัสดีค่ะ เจพัดผ้ารวยเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
มื้อนี้ก็มาพบมาพอกันคือเก่าเนาะค่ะในคลิปนี้เนาะค่ะ
ครับ
เจพัดก็ได้มีแนวทางมาฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
ครับผมครับ
ก็ ก่อนจะ
ท่านใดเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์นะครับ
ค่ะ
กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ
ค่ะ กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนกดติดตามกดแชร์น้ำเด้อค่ะท่านผู้ชม
กดแชร์ให้แนะนำครับ ครับผม
เฮากับมาพบมาพอกันคือเก่าในคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
เจพัดก็จะคัด ที่ว่าปู ที่ว่าเพิ่นแม่นย่ำเนาะค่ะ ที่เขาต้องงวดต้องงวดกันเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับผมเฮาก็จะมาหานำเสนอในตัวเลขที่ว่า
คัดสรร
ผู้ใดอาจารย์ใดแต่ว่าตัวเลขทางใดที่ว่าเขาดูดูเขา
เขาตลอดเขาติดต่อกันเนาะค่ะเนาะ
คักๆอีหลีนะครับ ครับผม
เพื่ออยากให้ท่านผู้ชมได้มีแนวทางที่ว่าบ่ แบบว่าให้มันเข้าเนาะค่ะเนาะตัวเลขอยากให้ถือเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชม
ครับ ครับ
ก็คือมือนี้เนาะค่ะ เจพัดก็จะมีแนวทางเนาะค่ะเนาะของปู หกหนึ่งแปดเด้อค่ะ
ครับ
เป็นหยังคือได้ฉายาหกหนึ่งแปดคืองวดหกหนึ่งแปดคือเพิ่นเข่าเนาะค่ะสามตัวตรงเนาะค่ะเนาะ
ครับ
อยู่เมืองหนองบัวเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
นี่แหละค่ะ งวดนี้เนาะค่ะงวดสิบหกเมษา หกขาเนาะค่ะเนาะ
งวดที่ผ่านมาครับผม
งวดที่ผ่านมาปูหกหนึ่งแปดเนาะค่ะเนาะ ปูหกหนึ่งแปดนี่เพื่อนให้วิ่งบนเจ็ดวิ่งล่างแปดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
แต่ว่าเลขสามตัวบนนี่บ่เข่าเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามาเข่าสองตัวล่างเด้อค่ะสามตัวบนเพิ่นให้หกเจ็ดเก้าหกเจ็ดกับเจ็ดหกเนาะค่ะเนาะ
ครับ
แต่ว่ามาเข่าเลขสองตัวล่างเพิ่นจับให้แปดสามแปดห้าแปดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
แปดหนึ่งนะครับ
มันเข่าที่แปดห้าเนาะค่ะเนาะ
ครับ
สำหรับเลขงวดที่แล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับ
แล้วเจพัดก็จะแปลให้เปรียบเทียบเบิ่งเด้อค่ะแปลสองสองงวดเลยเนาะค่ะเนาะคืองวดก่อนกับงวดนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
แล้วเฮาก็จะมาตาม งวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะเนาะสำหรับปูหกหนึ่งแปดเนาะค่ะ
ครับผม
ฉายาเพิ่นสุ่มเงียบเมืองหนองบัวเด้อค่ะเด้อ งวดนี้ ก็ เป็นที่น่าสนใจคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ของปูหกหนึ่งแปด กะเจพัดก็ขอฝากเด้อค่ะตัวเลขถูกตัวเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ
ครับ
อันนี้เพิ่นก็ให้มาไวเลยค่ะ มาอัปเดต หลังจากหวยออกแล้วก็ทันทีเลยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้กับวันที่สิบแปดเนาะค่ะเนาะสิบแปดเมษาหกห้าเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
แต่ว่างวดเป็นงวดของวันที่สองพฤษภาหกห้าเนาะค่ะเนาะปู่เพิ่นก็ให้มาเลยเพราะว่าเพิ่นว่าให้ไปเลือกซื้อเลือกหาฉลากไว้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
มันจะบ่ทันเพิ่นว่าเนาะค่ะ เฮากับมาเบิ่งแนวทางเลยเนาะค่ะ บนวิ่งศูนย์เด้อค่ะ ปูเพิ่นจะให้เจพัดมักที่ว่าเพิ่นให้บนล่างคือตัวเดียวเนาะค่ะเนาะ นี่เจพัดมัก บนวิ่งศูนย์ จับคู่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นเน้นที่ห้าศูนย์เจ็ดเด้อค่ะเลขสามตัวบน สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นเน้นที่ห้าศูนย์เจ็ด ล่องก็คือสามศูนย์หนึ่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นเฮ็ดล่องไว้ให้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
แล้วก็ สองตัวบน ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด สองตัวบนเนาะค่ะเนาะศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด แล้วเราก็มาเบิ่งส่วนตัวเลขชุดเลขลางเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เลขลางวิ่งสามเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชม ล่างวิ่งสาม จับคู่เนาะค่ะเนาะศูนย์สาม สามห้า สามแปดแล้วก็สามหนึ่ง
ครับผม
ปูเพิ่นเน้นย้ำที่ศูนย์สามกับสามแปดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ส่วน เลขล่างเด้อค่ะเด้อนี่เลขล่างวิ่งสามปูว่า สามมาล้านเปอร์เซ็นต์ ปูเพิ่นมั่นใจเนาะค่ะเนาะงวดนี้เนาะค่ะงวดวันที่สองพฤษภาคมหกห้าเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับผม
สามมาล้านเปอร์เซ็นต์เลขวิ่งเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่เป็น เป็นเป็นชุดตัวเลขแนวทางเนาะค่ะเนาะวิ่งบนศูนย์วิ่งล่างสามเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
วิ่งบนศูนย์วิ่งล่างสาม
ครับ
นี่เนาะค่ะเนาะ นี่เป็นตัวเลขแนวทางเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเบาเส มันรู้สึกว่าเลขเลขจะจะตรงกันไปเบิดที่ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เนาะค่ะเนาะเลขศูนย์นี่คือตรงเนาะเลขวิ่งนี่อาจารย์ใดก็มักให้ก็จะให้ศูนย์เด้อค่ะงวดนี้
ครับ ครับ
นี่ก็เป็น ตัวเลขแนวทางของปูหกหนึ่งแปดเนาะค่ะเนาะปูเมืองหนองบัวเนาะค่ะเจพัดจะทวนอีกที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ เลขบนวิ่งศูนย์เด้อค่ะ งวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
บนวิ่งศูนย์จับคู่สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะคะสามตัวบน เน้นที่ห้าศูนย์เจ็ด ล่องคือสามศูนย์หนึ่ง
ครับ
สองตัว บนเลขไทยบนเนาะค่ะเนาะ เลขบนศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด เนาะค่ะเนาะศูนย์ห้ากับศูนย์เจ็ดส่วนเลขล่างเนาะค่ะ ล่างวิ่งสาม จับคู่ ศูนย์สามสามห้า สามแปดสามหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
สามนี่มาล้านเปอร์เซ็นต์เด้อค่ะส่วนเลขล่างเลขวิ่งของปูหกหนึ่งแปดเพิ่นมั่นใจคักเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เพิ่นมั่นใจงวดนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
นี่เจพัดก็จะให้เบิ่งเนาะค่ะว่าเปรียบเทียบกันเบิ่งงวดที่แล้วเพิ่นวิ่งเจ็ดบน ล่างแปดเนาะค่ะเนาะเขาที่เลขล่างแต่ว่าเฮาวิ่งแบบนี้ตัวเดียวจอแบบนี้มันดีเด้เนาะดีที่ว่า
ครับ
เฮาวิ่งบนก็เป็นบนลางก็เป็นลางจังสี่จังใดก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ลางก็คือวิ่งบนศูนย์วิ่งลางสามงวดนี้เผลอๆอาจจะมาทั้งบนทั้งล่าง เจพัดมองแบบนั้นเด้อค่ะเจพัดเจพัดมางวดนี้จังใดก็เลขวิ่งเพิ่นนี่เขาบนเขาล่างแท้แน่นอน
ครับ ครับผม
นี่เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเด้อค่ะ เจพัดก็อยากให้ท่านผู้ชมมีโชคเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เฮากะ วิเคราะห์เบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับ
วิเคราะห์ แล้วก็พิจารณาแต่ว่าเพิ่นนี่สามงวดแล้วเด้อค่ะสามงวดซ้อนสามงวดนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เจพัดก็เลยเลือกมานำเสนอเนาะค่ะเนาะ
ครับ
นี่ก็เป็นแนวทาง มือนี้เนาะค่ะเนาะมือนี้เจพัดกะผู้ใดเขามาเบิ่งคลิปกะผู้ใดผู้ใดมากินตำลาว น้อยลาวเนาะค่ะเนาะเจพัดจะเริ่มแต่มือนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
เจพัดจะมีแนวทาง น้อยเนาะค่ะเนาะเพื่อนบ้าน น้อยลาวเนาะค่ะเพื่อนบ้านเฮาไปกิน เฮาไปเฮาบินบินไปน้อยกับบินลาวเนาะค่ะเนาะไปกินตำลาวกันมื้อนี้เนาะค่ะเนาะเจพัดก็จะเสนอในคลิปต่อไปนี่นะคะ
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็ เจพัดก็มาโปรโมทไว้เนาะค่ะท่านผู้ชมผู้ใดเล่น น้อยเล่นลาวเด้อค่ะเด้อ เพื่อนบ้าน แต่ว่านี่รัฐบาลไทยเด้อค่ะของปูหกหนึ่งแปดนี่เนาะค่ะเป็นเลขรัฐบาลไทย สุดท้ายแล้วค่ะ คลิปนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะช่องเจพัดผ้ารวยช่องเบาเส Channel นะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทั้งสองคนเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ